คือทุกครั้งที่ได้กลิ่นน่ะจะต้องหอมทุกครั้งแบบไม่เคยเบื่อมันเลยอะค่ะ คือมันแบบ perfect มันแทบจะเป็นเรียกว่าเป็นกลิ่นอมตะเลยอะ
แล้วพอมันมารวมกับสองเนี่ยโอ้โห
หอมมาก
ลูกรักของไมค์และลูกรักของมิน
หนูแบร์ในซีรีส์
ใช่ใน Gossip Girl
สวัสดีค่ะไมค์นะคะ
สวัสดีค่ะ มินค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะมารีวิวน้ำหอมของแบรนด์ Jo Malone
Jo Malone London นั่นเองค่ะ
วันนี้มีมาทั้งหมด 12 กลิ่นนะคะ เป็นตัวที่แบบว่าฮิตมาก วันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาแชร์วิธีการ combine กลิ่นป้าโจยังไงให้ปัง ไม่โป๊ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ
Jo Malone เป็นน้ำหอมที่เหมาะแก่การ combine ยิ่ง combine ฉีดรวมกันหลายๆกลิ่นแล้วมันยิ่งหอมค่ะ
แล้วก็จะทำให้เรามีกลิ่นที่แบบเป็น character มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ก็มาเริ่มกันที่กลิ่นแรกนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Jo Malone Wild Bluebell นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นหอมของให้ทุกคนหลับตาก็ได้ แล้วก็จินตนาการถึงช่อดอกไม้สีม่วงอะ่ะ
อืม
ซึ่งมันก็คือเจ้าดอก bluebell เนี่ยแหละ เป็นบรรยากาศที่แบบเราตื่นเช้ามาแล้วแบบมีน้ำค้างเกาะอยู่บนพุ่มดอกไม้อะค่ะ กลิ่นเขาจะแบบใสๆอ่อนโยนแบบนั้นเลย แล้วก็เวลาฉีดอะรู้สึกได้ถึงแบบความเย็นความโปร่ง ของกลิ่น คือกลิ่นเนี้ยดมแล้วแบบสบายจมูกมากๆ
Jo Malone Wild Bluebell เนี่ยเรียกว่าเป็นลูกหลักของไมค์เลยทีเดียว
พวกเรา <laughs> ใช่ คือทุกครั้งที่ได้กลิ่นน่ะจะต้องหอมทุกครั้งแบบไม่เคยเบื่อมันเลยอะค่ะ
มันหอมมากทุกคนต้องลองค่ะ แล้วก็อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ Jo Malone Nectarine Blossom and Honey ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นฉ่ำๆของลูกเนคทารีนนะคะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับลูกพีชนะคะ
ใช่
ตัวนี้พอฉีดไปมันจะได้ความฉ่ำๆชุ่มฉ่ำของผลไม้ แล้วก็มีความสดใสน่ารักค่ะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ติดทนมากๆ
ใช่ เป็นน้ำหอมป้าโจที่แบบกลิ่นติดจนแบบงง
ใช่กลิ่นมันออกมาเรื่อยๆ เราจะได้กลิ่นนั่งดมแขนตัวเองทั้งวัน และที่อยากแนะนำก็คือเอา Jo Malone Nectarine Blossom and Honey เนี่ย combine กับ Wild Bluebell ค่ะ ความสดใสชุ่มฉ่ำน่ารักของ nectarine เนี่ยพอมันมาผสมกับความดอกไม้เย็นๆของ Wild Bluebell แล้วอ่ะมันก็จะได้กลิ่นที่ soft ลงเป็นความสดใส fruity ผสมกับ floral ดอกไม้เย็นๆ มันเป็น combination ที่ดีมากชอบมากค่ะ
โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวนี้เลย
นี
คือแบ่บทุกคนจะต้องแบบรู้จักกลิ่นนี้
English Pear ตัวดังค่ะ
เพราะว่ามันดังมาก แล้วแบบขายดีมาก
เป็นตัวที่ดังที่สุดของ Jo Malone แล้ว กลิ่นมันดีงามยังไงคะ
ใช่ คือมันหอมแบบมีความผู้ดีมากค่ะ ที่ยังเข้าถึงง่ายอยู่อะให้นึกถึงผู้หญิงที่แบบมีความคุณหนูแบบเกิดมาดีอะเป็นผู้ดีแต่แบบก็ไม่ได้เข้าถึงยากไม่ได้หยิ่งอะค่ะคือตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นของลูกแพรที่แบบฉ่ำมากแพรฉ่ำๆเลยนะแล้วก็ผสม
กลิ่นมันใสมากแล้วมันหอมมากมันเป็นลูกแพรที่หาไม่ได้ในแบรนด์ไหนเลยอะ
ใช่ มันแพรพิเศษ
หอม
<laughs> แล้วก็พอมันผสมกับดอกไม้ที่เป็นดอกฟรีเซียค่ะนึกถึงดอกไม้สีขาวคือมันแบบ perfect มันแทบจะเป็นเรียกว่าเป็นกลิ่นอมตะเลยอะคิด
มันถึงได้ฮิตและดังไง
ว่าทุกยุคทุกสมัยคือแบบกลิ่นเนี้ยน่าจะอยู่แบบครองโลกของน้ำหอมไปได้อีกนาน
เออจริง
โอเคให้นึกถึงเวลาเราเอาดอก bluebell มาผสมกับดอกฟรีเซียค่ะแล้วมีกลิ่นฉ่ำๆของแพรซึ่งแพรมันเป็นผลไม้แต่ว่ามันเป็นผลไม้ที่มันไม่ได้ fruity จ๋าในความรู้สึกของเรานะแล้วกลิ่นมันแบบเข้ากันได้ดีกับ wild bluebell มากๆมันจะให้ look ที่แบบสุขุมยิ่งยิ่งแบบดูดีเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะสองคู่เนี้ย
ก็ควรลองนะคะ และคู่ต่อไปก็คือนี่ค่ะ Jo Malone Peony
ใช่ Peony and Blush Suede คือกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมของดอก peony
กลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นของคุณหนูกลิ่นคุณหนูแบบสวยๆเลิศๆเชิดๆซึ่งมันตรงกับ character หนึ่ง
ของคุณหนูแบร์
ใช่ใน Gossip Girl
ในซีรีส์ ใช่ซีรีส์ Gossip Girl ถ้าใครนึกภาพกลิ่นไม่ออกให้จินตนาการถึงคุณหนูแบร์เลยอะกลิ่นมันแบบนั้นเลยแบบเลิศๆเชิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
สวยๆคุณหนู
และตัว suede เนี่ยมันคือหนัง จริงๆมันคือกลิ่นหนังนะแต่หนังใน Jo Malone ตัวเนี้ยมันไม่แรงอะมันเป็นหนังที่มันเสริม look ทำให้เราดูเป็นสาวแบบเชิดอะ เออ look นั้นเลยอะค่ะ
เชิด แบบน่ารักน่ารัก
ใช่
แล้วพอมันมารวมกับ Wild Bluebell เนี่ย
คือบางทีบางอารมณ์เราก็ไม่อยากจะแบบเชิดตลอดเวลาใช่ป่ะเราอยากจะมีความน่ารักสดใสอะไร ภายในบ้าง <laughs> ให้หยิบเจ้าตัว peony นะมารวมคู่กับ wild bluebell ค่ะมันจะทำให้เราแบบภายนอกอาจจะเป็น look คุณหนูที่แบบเลิศๆเชิดๆแต่ภายในอ่ะคือจิตใจอ่อนโยน <laughs> ให้ฉีดสอง กลิ่นนี้คู่กันจริงๆคือมันหอมเข้ากันได้ดีมากๆค่ะ
โอเค น่าลองมากๆ ตัวถัดไปโอ้ยคือตัวนี้จะบอกว่าถ้าเกิด
คือ
ให้เลือกน้ำหอม Jo Malone ในนี้กลิ่นหนึ่ง
ไอสองตัวเนี้ยคือ หอมมาก
ลูกรักของไมค์และลูกรักของมิ้นตัวนี้นะคะอยากจะ present มากๆ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt คือกลิ่นมันแบบมันดีมากกลิ่นนี้เนี่ยมันจะให้กลิ่นที่หอมนุ่มละมุนและดูดีมีความสะอาด
ใช
ถ้าจะให้นึกถึงบรรยากาศอะไรอยากให้ทุกคนลองนึกถึงบรรยากาศที่
่
เป็นบรรยากาศของกรวดหินน่ะเพราะว่า sea salt มันจะเป็นกลิ่นเหมือนแร่ธาตุ
กลิ่นไอเค็มแต่ว่าไม่ได้เค็มแบบน้ำทะเลอ่ะ
ใช่แต่มันไม่ได้เค็มอย่างนั้น
มันเป็นเค็มเหมือนเวลาเราไปเหยียบหินที่แบบ
มันจะเหมือนแบบ
คือมันจะมีแร่ธาตุอยู่อธิบายยากมาก
มีน้ำใสๆไหลผ่าน แล้วไอ้กรวดนั้นนะมันอยู่ในสวนที่อยู่ข้างๆกับหาดทรายสีขาวๆสะอาด
อีกทีหนึ่ง มีความซับซ้อนมาก
สรุปว่า Wood Sage and Sea Salt นะคะ มันเป็นกลิ่นที่ดูดีนุ่มละมุนและสะอาด ซึ่งมันแตกต่างจากน้ำหอมทั้งหมดที่เคยดมมาเลย จริงๆเราสองคนเป็นคนที่สะสมน้ำหอมเกือบ100ขวดเลย แต่ว่าขวดเนี้ยคือขวดที่มินชอบที่สุดเลยนะ
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ย
Wood Sage and Sea Salt กลิ่นมันดีมากชอบค่ะ
คือทุก moment ของชีวิตถ้าเกิดมีว่า Wood Sage and Sea Salt มันทำให้คุณดูดีอยู่ตลอดเวลา แล้วกลิ่นเนี้ยมันเป็นแบบยูนิเซ็กคือผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้ค่ะแล้วก็พอมันมา combine กับ Wild Bluebell ใช่ไหมคือกลิ่นของ Wood Sage มันจะให้ความอบอุ่น แต่บางทีในยามที่เราอบอุ่นเราก็อยากจะสดใสบ้าง คือให้เอาตัวเนี้ยมา combine กัน มันจะแบบลงตัวมาก คือกลิ่นมันเข้ากันได้ดีมาก วันที่เรานึกอะไรไม่ออกอ่ะ คือสองตัวเนี้ยคือ perfect ไอ้เจ้าดอกมิโมซานะ มันจะเป็นดอกไม้สีเหลืองๆ ที่คือกลิ่นมันจะออกไปทางแป้งอะค่ะ ถึงแม้ว่าในน้ำหอมขวดนี้มันจะไม่มีกลิ่นแป้ง
สะอาดสะอ้าน
แต่ว่าไอ้ดอกมิโมซามันจะให้กลิ่นไปในทางอย่างนั้นนะ แป้งที่สะอาดสะอาด แป้งหรูๆ แป้งแบบผิวนวลๆน่ะอย่างนั้นน่ะ
ใครชอบกลิ่นแนว powdery แนวแป้งๆละมุนไปบนผิว
แบบ skin scent
ต้องลองตัวนี้
คือตัวนี้ดีมาก
แต่มันเป็นแป้งแบบแป้งที่มาจากดอกไม้ มันจะมีความแบบดอกไม้ มีความติดเขียวใบไม้นิดนึงนะ มันจะเป็นกลิ่นธรรมชาติสะอาดสะอาด
ใช่ แล้วพอมันมารวมกับเจ้าคาดามัมอ่ะ คือมันให้กลิ่นที่แบบนุ่มมาก แล้วตัวเนี้ยดมแรกๆคือ มันเป็นความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคยมาก คือกลิ่นมันทำให้เรานึกย้อนไปถึงวันเวลาดีๆในอดีตเลยอะค่ะ คือไม่ได้คิดไปเองนะ ตัวเนี้ยคือให้คนอื่นดมแล้วแบบเซนส์เดียวกับเราเลยอะคือมันย้อนวัยอะดมแล้วแบบนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขในอดีตอะค่ะ คือตัวเนี้ย Mimosa and Cardamom สาวๆที่แบบชอบกลิ่นแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยแนะนำมาก มันไม่ได้เป็นแป้งที่ฉุนเลยนะ มันแบบแป้งผู้ดี แล้วเราก็มาค้นพบว่าเจ้ามิโมซาตัวเนี้ย พอมันมา combine กับ Wood Sage ซึ่ง Wood Sage มันเป็นกลิ่นที่ให้โทนอบอุ่นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วมันมีกลิ่นของไอทะเลไอเกลือมาตัด มันมาเบรกความหวานบางอย่างที่มันอยู่ในมิโมซาแล้วพอมันมารวมกันคือแบบ perfect
เป็นอีกคู่ที่น่าลองนะคะ
จริงๆ ค่ะ recommend เลย
มาถึงอีกตัวหนึ่งที่เราบอกว่า Wood Sage เนี่ยคือกลิ่นยูนิเซ็กผู้ชายสามารถใช้ได้ แต่ถ้าใครที่กลัวว่ากลิ่นมันจะหวานเกินไป เพราะ Wood Sage เนี่ยมันจะมีความหวานหวานโปร่งๆนิดนึง เราแนะนำมากๆ นี่ให้มาคู่กับกลิ่นนี้ค่ะ English Oak and Hazelnut
ตัวนี้ก็ดัง คือแบบดังแล้วมันก็หายาก มีช่วงนึงขาดตลาดไปด้วย English Oak ดีมาก
ใช่
อ่ะกลิ่นเป็นยังไงคะ English Oak
กลิ่นนี้นะคะ มันเป็นกลิ่นของไม้โอ๊กนุ่มๆ มันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วผ่อนคลายมาก ใครที่ชอบน้ำหอมแนว woody เนี่ย น่าจะชอบกลิ่นนี้เลย
มันไม่ได้ woody จ๋าแต่มันมีความ woody ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น แล้วพอมารวมกับ hazelnut ใช่ไหม คือแบบยิ่งอุ่นอะ
ถ้า capture บรรยากาศมันจะให้ความแบบดูดีน่าเคารพน่าเกรงขามนิดนึง มันเหมือนกับเราเนี่ยนั่งทำงานในโต๊ะไม้โอ๊กอะที่มองออกไปแล้วเป็นวิวข้างนอกเป็นป่าของโอ๊ก hazelnut อย่างเงี้ยมันเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ในความจริงจังอะ
กลิ่นเนี้ยฉีดไปทำงานก็ได้ คือคุณจะดูแบบน่าเชื่อถือ <laughs> แต่ไม่ได้น่าดูน่ากลัวนะ ดูน่าเชื่อถืออะดูโปร
ใช่ แล้วพอมันมารวมกับสองเนี่ยโอ้โห คือผู้หญิงฉีดก็ได้ คือเราก็ฉีดนะ เราชอบ แต่ว่าเรา
เนี่ยชอบมาก
ชอบให้ผู้ชายอ่ะฉีดสองกลิ่นนี้มากๆ มันจะดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆ ด้วยแบบกลิ่นของ Wood Sage and Sea Salt มันคืออบอุ่นกลิ่นนุ่มๆสะอาดโปร่งๆใช่ไหม แล้วพอมารวมกับ English Oak ที่มันดูสุขุมอ่ะ มันจะดูเป็นผู้ชายที่ perfect อ่ะ กลิ่นต่อมาที่จะรีวิวนะคะ ก็คือกลิ่น Jo Malone Honeysuckle and Davana นั่นเองค่ะ
Honeysuckle ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นที่หอมเย้ายวนของดอกสายน้ำผึ้งที่มาผสมกับพืชสมุนไพรอย่างดาวาน่านะคะ หอมนวลเย้ายวนระมุนระเรื่อประมาณนั้นเลย
เจ้าตัวดาวาน่าเนี่ยมันมาช่วยทำให้กลิ่นของเจ้าดอกสายน้ำผึ้งอะมันดูจริงมากเพราะปกติดอกไม้อะมันควรจะมีกลิ่นที่แบบติดเขียวขึ้นมานิดนึงอะมันไม่ควรที่จะหวานอย่างเดียวอะค่ะ รู้สึกว่าพอมันมาผสมกันแล้วแบบทำให้มันเป็นกลิ่นแบบดอกไม้จริงๆแล้วก็คำว่าติดเขียวอะคือไม่ได้เป็นเขียวแบบใบไม้สดที่เอามาขยี้อะไรอย่างนั้นนะคะแค่เป็นความรู้สึกถึงแบบความกรีนธรรมชาติเฉยๆซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ให้โทนอุ่น แล้วก็มีความหวานนิดนึง ซึ่งอยากจะมาเปรียบเทียบกับ Jo Malone Peony ตัวนี้ค่ะ
Peony and Blush Suede นะคะ
ใช่ ซึ่งกลิ่นนะมันมีความใกล้เคียงกันมาก คือดมครั้งแรกคือแบบเฮ้ยทำไมมันเหมือนกันเลย คือดม Honeysuckle แล้วนึกถึง Peony เลยอะค่ะ เพียงแต่ว่า character กลิ่นมันจะแตกต่างกันนิดนึง ก็คือเจ้าตัว Peony มันจะให้ความรู้สึกแบบเป็นเด็กสาวกว่าค่ะ คือกลิ่นมันจะเด็กกว่า มีความน่ารักสดใส แต่ว่า Honeysuckle คือแบบจะโตขึ้นมานิดนึง เหมือนเป็นกลิ่นของแบบพี่สาวคนโตหรือว่า คือเหมาะสำหรับคนที่แบบทำงานไปแล้วสักพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดกลิ่นเนี่ยกำลังเหมาะ เพราะว่ากลิ่นมันมีความ
กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ดูดีนะหวานแบบดูดี
ภูมิฐาน ใช่มีระดับน่าเชื่อถือนิดนึงค่ะ แล้วก็เจ้าตัว Honeysuckle เนี่ย เอามา combine กับ English Oak and Hazelnut คือหอมมากใครต้องการกลิ่นที่แบบทำให้ดู professional เวลาทำงาน คือสองกลิ่นเนี่ยคือก็เหมาะ
ใช่อย่างที่บอกว่า
นะคะคิดว่า
English Oak เนี่ยฉีดเราจะดู มีความสุขุมนุ่มลึกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงฉีดเนี่ย เราอาจจะเสริมความหวานด้วยตัว Honeysuckle
อืมใช
ซึ่งกำลังดีเล่ย เพราะว่า Honeysuckle มันจะหอมเย้ายวนแบบนวลนวลระเรื่ออุ่นๆ พอมันมารวมกับ English Oak คือ combination ที่ดีค่ะ กลิ่นต่อไปนะคะก็คือ English Oak and Redcurrant ค่ะ
จริงๆสองตัวเนี้ยแอบคล้ายกันเพราะมันมีกลิ่น
ใช่
base ที่เป็นไม้โอ๊กเหมือนกัน
ตัวนี้ออกมาพร้อมกันด้วยนะ
ใช่แต่ว่าเจ้าตัว Redcurrant น่ะมันจะมีกลิ่นน่ารัก ให้นึกถึงแบบกลิ่นโทนเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Fruity
fruity berry ใสๆกลิ่นมันจะมีความเปรี้ยวนะแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมาก
ใช่ ถ้าถามว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า ตัวนี้อาจจะเป็นโทนผู้ชายใส่ ซึ่งตัวนี้นะคะที่เราจะแนะนำ combine เนี่ย เราก็จะ combine กับ Honeysuckle นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากได้กลิ่นที่มัน หวานมากขึ้นนะคะ ก็ combine 2กลิ่นนี้ก็จะเป็นผู้หญิงน่ารักสดใสมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ลุคที่ดูภูมิฐานด้วย แล้วแต่ชอบเลย กลิ่นสุดท้ายที่จะรีวิวนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวออกใหม่ของ Jo Malone เลย
ใช่ปี2020คือแบบคนตามหาเย่อะมาก
นี ใช่ใช่ แล้วพอได้กลิ่นมาแล้วนะ กลิ่นมันเซอร์ไพรส์มากนะทุกคน กลิ่นมันหอม
คือแบบไม่รู้ใครเคยกิน fig หรือเปล่าอ่ะ คือ
ลูก fig
จริงๆคนไทยอ่ะคือมันหายาก fig อ่ะเราจะเคยกินแต่แบบ fig อบแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันไม่อบแห้ง <laughs> คือมันเป็นกลิ่นแบบผลไม้เหมือนแบบสดอ่ะ
Fig สด
ใช่มันคือ
ฉ่ำๆซึ่งตัวนี้นะ
ลูก fig สด
เราอยากแนะนำว่าใครที่เคยได้กลิ่นของ Nectarine Blossom and Honey แล้วชอบเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ที่แบบเออน่าจะชอบ
มากๆ ใช่ เพราะมันเป็นความสดฉ่ำของผลไม้ แต่ว่าสำหรับตัวมินเองเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันหวานเท่ากับ Nectarine Blossom and Honey นะ
อืมอืมใช่ตัวเนี้ยไม่หวานผู้ชายก็ฉีดได้
ใช่มันจะออกแนวสดชื่นซ่าๆ เป็นความฉ่ำของผลไม้ที่ดีมาก
<laughs> อืม
ตัวเนี้ยมันมีรวมกับกลิ่น
ของดอกบัว
ละมุนละไมของกลีบดอกบัวด้วย มันจะให้ความรู้สึกแบบ
ตัวแรก
soft ๆนุ่มๆ หลังจากฉีดไปสักพักนะ
ค่ะ
ตอนฉีดแรกๆอ่ะมันจะเป็นความซ่าสดชื่นของลูก fig แล้วก็มีกลิ่นเขียวๆ green ๆธรรมชาติเหมือนใบลูก fig นิดนึง ผ่านไปสักพักมันจะเป็นความนุ่มละมุนขึ้นของดอกบัว เป็นกลิ่นที่ดีค่ะ และตัวที่เราอยากมาแนะนำให้ combine ด้วยกันก็คือ Poppy and Barley ค่ะ ตัวนี้มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวานเลยนะคะ Poppy and Barley เนี่ย แต่ว่ามันจะมีกลิ่นความละมุน เขาเรียกว่ามันเป็นกลิ่นของรำข้าวอ่ะ
กลิ่นนุ่มๆของข้าวอะให้นึกถึงเวลาเราแบบ
ใช่
หุงข้าวใหม่ๆก็ได้ถึงแม้มันจะไม่เหมือนแต่ว่าแบบอยากให้ทุกคนจินตนาการออกคือมันเป็นกลิ่นนุ่มของข้าวอะค่ะ
เป็นบาเล่ก็ได้ เหมือนใครกินข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ย มันจะเป็นความรู้สึก
เออเออข้าวโอ๊ตก็ได้
แบบนั้น
คือกลิ่นเนี่ยมันมีความแบบนึกถึงดอกป๊อปปี้อะสีแดง ใส่กระโปรงร่าเริง
ใช่แต่มันจะมีความนุ่มของรำข้าวแล้วก็เข้าบาเล่เนี่ยเข้ามาด้วยพอสองกลิ่นเนี้ยมันรวมกันนะคะความสดชื่นซับซ่าๆเนี่ย
ของฟิก
ใช่แล้วมันมารวมกับความนุ่ม
ของบาเล่
ใช่มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากมันจะละมุนละไมไปบนผิวหอม
อ่ะกลิ่นสุดท้ายหน่อยถึงแม้ว่ามันจะแบบ
อ๋อใช่ใช่
แตกต่างจากพวกแต่คือแบบกลิ่นเนี้ยต้องมีมาก
นี่ กลิ่นนี้นะคะ
คือใครที่แบบ มาทางสาย JoMalone แล้วอะเราไม่ลองกลิ่นเนี้ยคือ <laughs> จะบอกว่าผิดอะจริงๆคือ
กลิ่นนี้หามานานด้วย กว่าจะได้มาครอบครองอะ
กลิ่นเนี้ยมันเป็น อะไรที่แบบหอมมากค่ะคือถ้าใครชอบกลิ่นหวานๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะคือจะหลงรักตัวนี้แน่ไม่ยากเลย
มันคือกลิ่นอะไรคะ
มันคือกลิ่นMyrrh and Tonka นะคะ คือกลิ่นเนี้ยอธิบายยากแต่ว่าแบบดี เป็นกลิ่นที่แบบ unique ไม่ซ้ำใคร มันจะเป็นกลิ่นหอมหวานของ tonka bean นะคะ tonka bean มันจะให้กลิ่นหวานๆคล้ายๆแบบวานิลาหรือว่าคาราเมล นึกถึงแบบอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม แต่มันจะไม่ใช่คาราเมลนะตัวนี้มันจะเป็นหวานแบบหรูมีระดับขึ้นมาเหมือน
อืม
ผู้หญิงที่มีตังค์แบบรวยๆแต่งตัว ไฮโซอ่ะ
ใช่คือกลิ่นเนี้ยใช้แบบฉีดออกงานหรูได้เลยอะคือแบบ
ชุดเดรส
เหมาะสมที่สุดกับการออกงานหรูแต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้แค่แบบมันเหมาะมากสำหรับเวลาออกงานหรูๆแล้วก็พอฉีดที่คือตอนแรกมันจะเป็นความสดชื่นนะไม่แน่ใจว่าสดชื่นจากอะไรแต่ว่าพอทิ้งไปสักพักอะพอมัน die down แล้วมันเป็นกลิ่นแบบ อารมณ์เหมือนเครื่องสำอางหรือแบบ สกินแคร์หรูๆบนผิว ให้ความรู้สึกแบบเหมือนลิปสติกอะไรแบบนั้นนะคือดีมาก
ซึ่งตัวนี้มันเป็นรุ่น Intense นะคะของ Jo Malone มันจะติดทนกว่า
มันก็จะติดทน
โคโลนธรรมดาขวดใสๆทุกตัวเลย
ใช่คือติดทนแบบ EDP บางแบรนด์ยังอายอะตัวเนี้ย
และที่สำคัญตัวนี้นะคะราคาแพงด้วย
คือเคาน์เตอร์แบบอะไร7,300
7,000 กว่าบาท รุ่นธรรมดาจะอยู่ที่แบบ
แต่ว่าตัวธรรมดาคือ 5,500ตอนนี้ป้าโจว่าปรับราคาขึ้นแล้วนะเมื่อก่อน5,400ตอนนี้5,500
5,500 นะคะ ใช่แล้วเรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ Myrrh and Tonka เป็นอะไรที่น่าลองมากๆค่ะเป็นตัวเด็ดในรุ่น Intense ของ Jo Malone เลยมันจะหวานๆกลิ่นลึกลับหรูหรานะคะ จบแล้วค่ะสำหรับการ
ค่ะ
combine ป้าโจทั้ง12กลิ่นนะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยากลองกลิ่นของ Jo Malone ก็สามารถหาลองได้ตามเคาน์เตอร์ห้างทั่วไปค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูร้านน้ำหอมแบ่งขายของพวกเราก็ได้นะคะ
ใช่แล้วใน IG ค่ะ perfumememory
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ